สนามรบในศตวรรษที่ 21 กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและในสมรภูมิที่เดิมพันสูงแห่งนี้ ชื่อหนึ่งได้ก้าวขึ้นมาอย่างโดดเด่นและทรงพลัง Bhairav รถถัง Bhairav ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรสงครามธรรมดา แต่มันคือคำประกาศแห่งอำนาจสูงสุด ผลงานชั้นยอดของวิศวกรรมและสัญลักษณ์ขององค์การก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามอัจฉริยะ รถถังคันนี้พัฒนาโดยโครงการลับสุดยอดที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร ปัญญาประดิษฐ์วิศวกรรมวัสดุและกลยุทธ์สนามรบไว้ด้วยกันแอร์ละมันไม่ใช่แค่รถถังประจันบานธรรมดา แต่มันคือระบบอาวุธที่แทบจะมีชีวิตและวางแผนเองได้ แนวคิดของ Bhairav ถูกออกแบบมาเพื่อผสมผสานพลังทำลายล้างขั้นสูง การอยู่รอดของลูกเรือระดับสูงและความสามารถในการปรับตัวต่อสถานการณ์สนามรบโดยอัตโนมัติ ชื่อของมันมาจาก พันวะ ปางดุร้ายของพระศิวะในตำนานอินเดีย สื่อถึงพลังแห่งความเกรี้ยวกราดและความน่าเกรงขาม ซึ่งเหมาะสมกับภารกิจของมันอย่างยิ่ง ทำให้ศัตรูหวาดกลัว สร้างความโกลาหลและครอบครองสนามรบในทุกภูมิประเทศ รูปร่างของ Bhairav เพียงแค่เห็นก็สะกดทุกสายตาโครงสร้างแข็งแกร่งแต่งดงามสอดรับทั้งพลังและประสิทธิภาพมันห่อหุ้มด้วยเกราะคอมโพสิตแบบใหม่ที่ผสมผสานวัสดุนาโนคริสตัลและกราฟีน ให้การป้องกันสูงสุดจากกระสุนเจาะเกราะและระเบิด แต่ในขณะเดียวกันก็น้ำหนักเบาทำให้เครื่องยนต์ของมันสามารถให้แรงม้าได้สูงกว่ารถถังทั่วไปในระดับเดียวกันอย่างชัดเจน ด้านอาวุธของ Bhairav นั้นเหนือชั้นด้วยปืนใหญ่ลำกล้อง 130 มิลลิเมตร แบบ smoothbore รุ่นใหม่ซึ่งพัฒนาโดยอุตสาหกรรมอาวุธในประเทศอินเดียโดยเฉพาะ ปืนนี้สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง กระสุนระเบิดแบบตั้งเวลาไปจนถึงหัวรบควบคุมด้วยโดรนจุดเด่นอยู่ที่กลไกการบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่รวดเร็วและแม่นยำ โดยสามารถยิงได้ 3 นัดภายในเวลาไม่ถึง 6 วินาที และด้วยระบบควบคุมการยิงที่ขับเคลื่อนด้วย AI และระบบกันสะเทือนควอนตัมรถถังสามารถยิงขณะเคลื่อนที่ได้แม่นยำแม้จะแล่นด้วยความเร็วกว่า 60 กิโลเมตร ชั่วโมง แต่สิ่งที่ทำให้ Bhairav โดดเด่นที่สุดคือความฉลาดของมัน รถถังนี้มี AI ชื่อ SHAKTI 9 ทำหน้าที่เป็นสมองกลยุทธ์ของยานพาหนะ สามารถประเมินภัยคุกคามปรับเปลี่ยนยุทธวิธีและควบคุมหน่วยสนับสนุนแบบไร้คนขับทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศ AI นี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่เป็นเสมือนผู้บังคับบัญชาดิจิทัลที่ช่วยตัดสินใจเชิงกลยุทธ์อย่างทันทีทันใดด้วยข้อมูลจากดาวเทียม โดรนและหน่วยลาดตระเวนรอบข้าง ภายในรถถังนั้นไม่เหมือนห้องควบคุมแบบเก่าอีกต่อไป ลูกเรือ3คน ผู้บังคับบัญชาพลยิงและผู้ควบคุมระบบ จะอยู่ในห้องควบคุมแบบแคปซูลล้ำสมัย รายล้อมด้วยจอแสดงผลความละเอียดสูง มุมมองรอบทิศและการควบคุมผ่านเทคโนโลยีภาพเสมือนจริง ทุกคำสั่งสามารถสั่งงานด้วยเสียง การเล็งเป้าได้รับการสนับสนุนจากระบบวิเคราะห์ล่วงหน้า และหากเกิดเหตุฉุกเฉินลูกเรือสามารถหนีออกจากรถถังผ่านแคปซูลหลบหนีที่ยิงออกจากตัวรถด้วยระบบแรงดันสูง ซึ่งถือเป็นระบบแรกของโลกสำหรับรถถัง การเคลื่อนที่ของ Bhairav ก็อยู่ในระดับที่ไม่มีใครเทียบได้ เครื่องยนต์เทอร์ไบน์ไฮบริดให้กำลังมากกว่า 1,800 แรงม้าระบบกันสะเทือนแบบปรับได้อัตโนมัติช่วยให้มันสามารถวิ่งผ่านทะเลทราย หิมะภูเขาและซากเมืองได้อย่างไม่มีปัญหา ล้อสายพานสามารถเปลี่ยนโมดูลได้ตามสภาพพื้นดิน และเทคโนโลยีจับแรงยึดพื้นอัจฉริยะทำให้สามารถปีนป่าย พลิกตัวและวิ่งบนพื้นที่ลาดชันได้อย่างมั่นคง ในสงครามยุคใหม่การรบแบบอิเล็กทรอนิกส์คือหัวใจสำคัญ และ Bhairav ก็มีระบบป้องกันด้านนี้แบบครบวงจร ทั้งเครื่องแทรกสัญญาณอุปกรณ์ปลอมสัญญาณเรดาร์ระบบป้องกันการโจมตีด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และการล่อลวงขีปนาวุธด้วยแสงเลเซอร์หรือเสียงรบกวน เมื่อขีปนาวุธต่อต้านรถถังยิงเข้ามา ระบบป้องกันแบบนิพายาชิลจะติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน และปล่อยอาวุธสกัดอย่างแม่นยำภายในเสี้ยววินาที จุดเด่นอีกอย่างของ Bhairav คือความสามารถในการซ่อมตัวเองรถถังมีระบบวินิจฉัยข้อผิดพลาดภายในที่สามารถแจ้งเตือนปัญหา เรียกโดรนนำชิ้นส่วนอะไหล่มาเปลี่ยน และใช้แขนกลในการซ่อมเบื้องต้นได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องพึ่งศูนย์ซ่อม นอกจากนี้ระบบเชื้อเพลิงไฮบริดยังสามารถชาร์จพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์หรือระบบเก็บพลังงานจากแรงสั่นสะเทือนในสนามรบ ในภาพรวมของยุทธศาสตร์ Bhairav ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรบเดี่ยว แต่มันคือแกนกลางของยุทธวิธีร่วมสมัย ซึ่งมีทั้งหุ่นยนต์ลาดตระเวนโดรนโจมตีปืนใหญ่ความเร็วเหนือเสียงและทีมแฮกเกอร์สนับสนุน รถถังสามารถเชื่อมโยงกับเครือข่ายกองทัพทั้งหมดผ่านระบบสื่อสารอัจฉริยะ และในแบบจำลองยุทธการรถถัง Bhairav เคยสามารถจัดการกองกำลังฝ่ายตรงข้ามได้เกือบ 2 เท่าในเวลา 72 ชั่วโมง ด้วยอัตราการรอดชีวิตของหน่วยเกือบ 100% อีกหนึ่งคุณสมบัติที่ทำให้โลกทึ่งคือฐานโดรนส่วนตัวของ Bhairav ที่ติดตั้งไว้ด้านหลังป้อมปืนโดยสามารถปล่อยโดรนลาดตระเวน 4 ลำพร้อมกันซึ่งโดรนเหล่านี้สามารถบินไปข้างหน้าเพื่อล็อกเป้าหมาย ตรวจสอบความเสียหายหรือแม้กระทั่งโจมตีเป้าหมายเบาในระยะประชิด มีบางคนวิจารณ์ว่า Bhairav อาจซับซ้อนเกินไป หรือพึ่งพา AI มากเกินไปแต่การทดลองภาคสนามในปี 2025 ทั่วทั้งทะเลทรายทาร์เทือกเขาหิมาลัยและเมืองจำลองได้พิสูจน์แล้วว่ารถถังนี้ไม่เพียงอยู่รอด แต่สามารถควบคุมสนามรบได้อย่างเหนือชั้น ในการฝึกยุทธศาสตร์เรดสตอร์มรถต้นแบบ Bhairav สามารถทำลายเป้าหมายได้ถึง 17 คันโดยไม่มีความเสียหายเลยในเวลาไม่ถึง 3 วัน และยิ่งไปกว่านั้น Bhairav ยังมีความสามารถในการพรางตัวระดับสูง ด้วยระบบลดลายความร้อนและวัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ทำให้มันแทบจะล่องหนต่อระบบตรวจจับศัตรู บางครั้งสามารถโจมตีโดยที่ศัตรูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีรถถังเข้ามาใกล้ และนั่นทำให้มันได้รับฉายาว่าภูตแห่งทะเลทราย ในระหว่างการทดสอบ หลายประเทศพันธมิตรเริ่มแสดงความสนใจในการนำ Bhairav ไปใช้หรือร่วมพัฒนาแม้รัฐบาลอินเดียยังไม่ประกาศว่าจะส่งออกรถถังรุ่นนี้ แต่มีข่าวลือว่ารุ่นส่งออกในชื่อ